มาครับ มาเบิ่งหมอลำครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้มีโอกาสได้มา ดูหมอลำดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ คืนนี้จะมาทำการแสดงอยู่ที่หมอชิต2 เวทีก็ตั้งเสร็จเรียบร้อย วันนี้แสดงเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าจะเลิกเร็ว เลิกประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งครับ เล่นในกทมต้องประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้คนก็เข้ามาแล้ว อันนี้แค่6 โมงเย็นนะครับเนี่ย คนเข้ามาแล้ว บวงสรวงเจ้าที่ ข้างในก็มีร้านเบียร์ขายครับ อันนี้คือที่ทีมงานไลฟ์สดครับ คืนนี้ไลฟ์สดโดยจูดี้สตูดิโอนะครับ คืนนี้ไลฟ์สดโดยทีมงานจูดี้ ตอนนี้เวทีก็ตั้งเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เจอเบาตุ้ยครับ ตอนนี้เจอเบาตุ้ยนะครับ เบาตุ้ยคนดัง สวัสดีครับ
ตามมาตุ้ยแน่เห็นว่า
เบาตุ้ยลำเพลิน Official
วันนี้ผมมีสารในเช็คมีแต่เขาอีนะปกติบอตุ้ยที่ได้งานศาสตร์
เช็คเรตติ้งเช็คเรตติ้ง
นี่คือมาคนหลายบ่
ครับ ครับสวัสดีครับ เบาตุ้ยคนดังครับ เบาตุ้ย เบาตุ้ยคนดังครับ เบาตุ้ยคนดัง ตอนนี้ เวทีก็เสร็จเรียบร้อย อีกไม่นานก็ ทำการแสดงนะครับ แถบนี้กว้างครับเมื่อก่อนเวทีจะตั้งหันหน้ามาทางนี้ วันนี้เวทีหันไปทางโน้น ตั้งเวทีขนานกับทางด่วนเลยครับ ว่าแต่เราต้องไปหาเก้าอี้แล้วครับวันนี้ เก้าอี้ครับเก้าอี้ ต้องหาเก้าอี้แล้ว
ว่าเข้ากับเกียงไปทางพี่มัน เกียงไกลทางก่อน
เก้าอี้ตัวเท่าไหร่ครับ20 บาท
ขาในลูกละเปลี่ยนขาเก้าอี้นะ
20 บาทครับ20 บาท ยืนปวดขานะครับต้องเก้าอี้ เช็คขาด้วยนะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็มาจับจองหน้าเวทีครับ หาที่จับจองหน้าเวที
ผมไม่ได้นอนนะครับผมไม่ได้นอนนะ
เก้าเบิ่งโตย่ำไทยศาสตร์นั่นนี่ตลอดเลย
โอ้ ของแท้ของแท้ เอา
อันนี้ของแท้เลย
ของแท้
ผู้ติดตามของแท้
ตั้งแต่กับแม่สุภาพแล้ววะ
แต่ว่าท่านนี่เคย
ไอ้ตุ้ยมันอยู่กับไงสุภาพกับอันลูกไอ้นุ่มโจ
ตั้งแต่พอสงกรานต์ในวันเสียผมอยู่มา4-5 ปีแล้วล่ะ
เออถ้าแต่ว่าพักหนึ่งโตบ่คอยอยู่ไป
แต่ผมมาที่ลงแล้ว
เออพักหนึ่ง
ผมมาที่ลงจากสนอยแล้วไปบ่ได้
เออ จังหวัดคือเก่าเข้า
ใช่กับไม่มันก็ไม่ได้เห็นคนเห็นเมืองหนาวไม่เห็นมาไม่เห็นตัวจริง
เพราะว่าไอ้ตุ้ยมันเมาซุ้มสูงมันหนาตา
<laughs> ได้ยินเสียงมาก่อน ได้ยินเสียงมาก่อนโต
อยู่เงียบตลอดไอ้บ่ใหม่มาเบิ่งอย่าง
แล้วช่วงโควิดเราเบิ้งอย่างเดียวเลย
เออเบิ่งบ้าวตุ้ยมันเมาก้อนหมูได้เดินมาการไฟการส่งเบิ่งหมด
เดี๋ยวผมไปแปลงร่างกันเนาะชื่ออะไรได้
แล้วที่ชื่ออะไรจำได้ในใจได้น่ะตุ้ย
เอาคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้ คลิปหน้าจะพอไหม
นี่แม่กำบี้ก็หุ่นจัก
ครับ
เบิ่ง
แล้วแต่สัญญาเด้อ ถ้าถือว่าที่หนึ่งเอาไปย่างตลาดเด้อ
ย่างตลาด
สามหมื่นก้อน
รางวัลที่หนึ่ง
1 ล้านบาท
นี่ช่องไหนครับเนี่ย
แมงกะบี้ครับ
อ๋อแมงกะบี้
ครับผม
อันประมูลคือ12 ล้าน
วันนี้เห็นเสี่ยบี้อยู่เนี่ย
แน่นอน
ตะกี้เนี่ย
เสี่ยบี้ยังไม่เจอเลย
เสี่ยบี้ก็มาตะกี้เห็นอยู่ตะกี้เห็นอยู่
ครับ ทักทายแอดมินคนนี้ครับ
นี่ก็อีกช่องหนึ่งครับ
ทักทายแอดมินปั๊บนะครับช่องใหญ่นะครับ
นี่ช่องใหญ่ครับ
ขอบคุณหลายๆจ้ะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ตอนนั้นเป็นแค่ทั้ง6,000 คนนะจ๊ะ
น่ารักจังเลย
ขอบคุณจ้า ลูกว่าท่านได้แต่งตัวเฮ็ดผมนะแม่ลูกอาบน้ำแล้วลูกก็ออกมาเลย
ปุ๊บปั๊บไข่ก็ร่างไก่ปุ๊บปั๊บได้เสียขาขึ้นมา
ขอบคุณหลายๆจ้ะพ่อได้จ้ะนี่ซื้อไม่จ้ะ
ฟังรอคือเกาสู่น้ำนมโจได้เจ้า
ขอบคุณจ้า
เพื่ออุ๋งอิง
ขอบคุณจ้า
ไปสวรรค์เจ้าคุณปุ๊บปั๊บ
ขอบคุณจ้า
เจ้าผู้งามมาเห็นนั่น
ครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้ การแสดงเรามาพบกันอีกคลิปหน้าครับ